ตกลงใจกับตัวเองให้จบ คุยกับตัวเองให้จบ ตัดสินใจเลือกเอาเป้าหมายให้จบก่อน เมื่อเป้าชัดแล้ว ห้ามพูดสองคำนี้เด็ดขาดคำพูดต้องห้ามคำที่หนึ่งคือ มันจะมายังไง ในวันที่แม่หว้าตั้งเป้า ว่าอยากมีร้อยล้าน แม่หว้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนคนบอกว่า ตอนนี้หนูยากจนแม่ หนูไม่รู้เลยนะ ว่าหนูจะรวยขึ้นมาได้ยังไง แต่หนูรู้อย่างแน่ชัดว่าหนูรวยแน่ จักรวาลไม่ได้ทำงานด้วยการตอบคำถามเรา แต่จักรวาลทำงานผ่านแรงดลใจ ให้เราได้ลงมือทำตามเส้นทางร้อยล้านค่ะคำพูดต้องห้ามคำที่สองนะคะคำพูดนี้คือเมื่อไหร่ค่ะคำพูดนี้อันตรายมาก ทุกครั้งที่ลูกศิษย์ถามโค้ชหว้าว่า แม่คะ เมื่อไหร่หนูจะสำเร็จคะแม่คะ เมื่อไหร่หนูจะขายดีคะไอสิ่งที่เราปรารถนา สมมุติว่ามันอาจจะใกล้สำเร็จมากๆเลย ในอีกสามวันข้างหน้า หรือในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตเรา เมื่อเราตั้งคำถามหรือเราพูดคำพูดนี้เมื่อไหร่แล้วเราก็ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ จักรวาลที่กำลัง smooth จะเกิดการสะดุด พอสะดุดเสร็จก็จะเกิดภาวะของการ stop กลางทาง เมื่อ stop กลางทาง มันจะเกิดการสับสนขึ้นมาทันที เมื่อไหร่ที่หนูมีสองคำต้องห้ามนี้ เท่ากับหนูไม่ได้ไว้วางใจในจักรวาล แล้วเมื่อจักรวาลไม่ได้รับการไว้วางใจ เขาจะไม่มีทางร่วมมือกับหนูเด็ดขาด